ไปที่อำเภอเมืองสมุทรสงครามมันมีกรณีที่คนร้ายเนี่ยไปชิงทองในร้านทองในห้างดังในพื้นที่สมุทรสงครามนะนะทีนี้ตำรวจเขาก็แกะรอยไปแกะรอยไปแกะรอยไปเรื่อยๆจนกระทั่งจากกล้องวงจรปิดนะนะ ไปจนกระทั่งเจอผู้ชายคนนี้ด้วยนะนี่ตอนที่มาที่ร้านขายของเล่นหรือค้นของในตู้ร้านขายโทรศัพท์มีไปแลกเงินในร้านสรรพสินค้าชื่อดังในตัวเมืองสมุทรสงครามวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะคะ ตอนประมาณห้าทุ่มกว่า เหตุการณ์เนี่ยคือเขาตระเวนไปทั่วๆภายในห้างนะแล้วทีนี้เนี่ย ตำรวจก็แกะรอยตรงนี้แหละ ไปทราบว่าคนก่อเหตุชื่อคุณชื่อนายรณรงค์เรืองรงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีชาวตำบลบ้านนาอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองไปตามตัวเจอที่ป้ายรถเมล์เซ็นทรัลพระรามสองพากลับมาสอบสวนที่สมุทรสงครามนะคะ พร้อมของกลางเป็นสร้อยคอทองคำเจ็ดเส้นสร้อยข้อมือสามเส้นต่างหูหนึ่งคู่นาฬิกาหนึ่งเรือนแหวนทองคำห้า วงพระเครื่องเลี่ยมทองห้าองค์ต่างหูสี่สิบเจ็ดชิ้นจี้สองชิ้นจี้พลอยสี่ชิ้นจี้พระสองชิ้นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ รวบตัวมาได้ทั้งหมดเลยแล้วก็พร้อมของกลางรวบตัวเขาได้แล้วได้ของกลางมาทั้งหมดเลยแต่ปรากฏว่า เอ๊ะทำไมของกลางทองมันแปลกๆทำไมมันดูแบบแปลกๆเอามือเขี่ยๆดูเอาอะไรมาขูดๆดู
ครับ
ทองปลอมทั้งหมดเลย
อ๋อมีหน้ามันโบโบ
อ๋อ
มันเบาๆใช่ไหมพี่แป๊ะติกลวงกลวง
กลวงกลวงเออกลวงกลวงเบาเบาโบโบ
แล้วก็สีดูแปลกๆน้ำ
ครับ
อืม
หนักดูแปลกๆแล้วก็กัดกัดดูดูถลอกถลอกเอาไฟลนดูอ่ะลอกลอกว่าแบบนี้นะคะเขารับสารภาพว่าเขาไปก่อเหตุจริงแอบเข้าทางประตูหลังห้างแล้วเข้าไปขโมยทองปรากฏ ทองปลอมทั้งนั้นเลยที่ได้มา
อืม
คือกะว่างานนี้รวยแล้วจะเอาไปขายหาเงินใช้แล้ว สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นเหตุการณ์ได้ทองปลอมแล้วแถมยังมีการใช้มีดจี้รปภ.ด้วยนะให้พาออกจากห้างกลางดึกด้วยนะ พอมารู้ทีหลังว่าเป็นทองปลอมนี่โอ้โหก่อเหตุไปแบบเรียกว่าเกินเหตุไปแล้วอ่ะใช้มีดจี้รปภ.ด้วย
ครับ อา เอามาโพสต์อวดอีก
เออนั่นแหละค่ะสุดท้ายเนี่ยที่โดนจับเนี่ยนอกเหนือจากตำรวจแกะรอยจากกล้องวงจรปิดแล้วคือโพสต์ Facebook ด้วยไง โพสต์โซเชียลอวดด้วยไงเนี่ยตามข้อมงข้อมือตามอะไรอย่างเงี้ยว่ามีของนั่นของนี่
อา
สุดท้ายโดนข้อหาชิงทรัพย์นะคะก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้วพอตรวจสอบประวัติย้อนหลังเอาไม่ธรรมดาก่อเหตุมาแล้วเก้าคดีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต่อเนื่องมาเลยนะคะลักทรัพย์มั่งครอบครองอาวุธปืนมั่งอาวุธมีดมั่งเสพยาบ้ามั่ง
ครับ
อายุ ยี่สิบเอ็ด นี่แต่ประวัติโชคโชน
อืม